คราวนี้ลองไปดูที่อินเดียกันบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 จะลดลง แต่ปรากฏว่าผลการศึกษาวิจัยโดยสถาบันวิชาการชื่อดังในสหรัฐ ระบุออกมาว่าตัวเลขจริงของผู้เสียชีวิตสะสมจากโควิด -19 ในอินเดียล่าสุด น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านคน มากที่สุดในโลก หรือมากกว่าที่ทางการประกาศประมาณ 10 เท่า ซึ่งจะทำให้กลายเป็นโศกนาฏกรรมครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของประเทศค่ะทางสำนักข่าว AP มีการรายงานจากกรุงนิวเดลีประเทศอินเดีย ว่าผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่เชื่อว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ในอินเดีย ประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากจีน สูงกว่าตัวเลขที่ประกาศอย่างเป็นทางการประมาณ 10 เท่า ข้อมูลยืนยันนับถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 อินเดียมีผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 414,482 คน สูงเป็นอันดับ 3 ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาและบราซิลค่ะในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อสะสม อินเดียยังคงอยู่ในอันดับ 2 ของโลก ด้วยตัวเลข 31,174,322 คน รองจากสหรัฐอเมริกาที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อมากกว่า 34 ล้านคนนั่นเอง รายงานผลการวิจัยที่มีการเผยแพร่ออกมาเมื่อวันอังคารที่ 20 กรกฎาคม โดยอดีตหัวหน้าคณะที่ปรึกษาเศรษฐกิจของรัฐบาลอินเดีย และนักวิจัยอีก 2 คนของศูนย์การพัฒนาโลกในกรุงวอชิงตัน และมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริการะบุค่ะ ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ในอินเดีย ระหว่างเดือนมกราคม 2563 ถึงมิถุนายน 2564 อยู่ระหว่าง 3 ล้านคนถึง 4 ล้าน7แสนคนการตรวจนับตัวเลขที่แท้จริงทำได้ยากมากนะคะ แต่ว่าที่แน่นอนก็คือสูงกว่าตัวเลขทางการหลายเท่าตัวเลยทีเดียว รายงานระบุว่าผู้เสียชีวิตจำนวนมากไม่ถูกนับรวมในช่วงที่อินเดียเผชิญวิกฤตสูงสุด โรงพยาบาลและสถานพยาบาลทั่วประเทศมีผู้ป่วยล้น หรือระบบสาธารณสุขล่ม โดยเฉพาะในช่วงหลายเดือนของต้นปีที่ผ่านมา ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ที่แท้จริงจะทำให้กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่ฆ่าชีวิตชาวอินเดียมากที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ หลังเหตุการณ์นองเลือด อินเดียปากีสถานแยกประเทศเมื่อปี 2490 ซึ่งชาวฮินดูและชาวมุสลิมจับอาวุธเข้าห้ำหั่นกัน ตอนนั้นมีตัวเลขผู้เสียชีวิตสูงถึง 1 ล้านคน รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ